วันนี้นะครับ วันนี้ลุงกตจะมาลองทำนะครับ กะละมังกะละมังนะครับ ธนาคารน้ำสำหรับปลูกผักนะครับ ปลูกผักก็คือลุงกตเป็นคนขี้เกียจรดน้ำ <laughs> ใช้คำว่า แล้วก็บางทีมีเวลาน้อยนะ ก็จะทำข้างล่างนะครับ เป็นที่เก็บน้ำแล้วก็ข้างบนเป็นที่ปลูกนะครับ เริ่มต้นนะครับลุงกตจะเจาะรูนะครับวัดจากพื้นขึ้นมาอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนนะครับ แล้วก็เจาะรูครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับนี่ครับเจาะรูนะครับ นะครับเจาะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะอันนี้เจาะเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างนะครับลุงกตก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวอยู่ชั้นใต้นะครับ ขุยมะพร้าวหมักกับขี้วัว ขุยมะพร้าวที่ล้างสารแทนนินแล้วนะครับเอามาหมักกับขี้วัวนะครับ ผสมขี้วัวแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ ด้วยที่ขุยมะพร้าวคือเขามีความอุ้มน้ำนะเขาจะเป็นธนาคารน้ำ ส่วนรูนะครับส่วนรูที่เห็นเนี่ยคือการระบายน้ำที่มันเกินนะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นดินนะครับ หลักการก็คือข้างบนเป็นดินข้างล่างเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำที่อยู่กับขุยมะพร้าว นะครับ แล้วก็เนี่ยค่อยๆออกนะครับ เพราะฉะนั้นรากพืชก็จะไม่แฉะมากนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นดินผสมเสมอขอบเลย ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างเราก็จะโรยขี้วัวไปก่อนนิดหนึ่ง นี่นะครับโรยขี้วัวไว้เป็นขี้วัวผงนะครับ เป็นเป็นเป็นขี้วัวบดละเอียด ตามด้วยนี่เลยนะครับ ขุยมะพร้าว จนมาถึงรูนะครับจนมาถึงประมาณรูนี่แหละนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็ใส่มาจนถึงขอบไปแล้วถึงรูเลยนะครับ ถึงรู ครับข้างล่างเนี่ยเห็นน้ำป่ะครับเนี่ยคือน้ำที่ลุงกดบอกนะว่าอันนี้จะเป็นธนาคารน้ำคือถ้าเราเติมเกินมาใช่ไหมน้ำก็จะออกที่รู ครับดูส่วนชั้นบนนะครับ คือดินปลูกครับเดี๋ยวลุงกดจะเอาดินปลูกใส่ไว้ข้างบน นะครับแล้วก็เอาดินปลูกนะครับ ดินปลูกใส่ทับไอ้ขุยมะพร้าวที่อุ้มน้ำแล้วไปนะครับ นะครับนี่นะครับเราเอาดินปลูกใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยก็คือข้างบนนะชั้นบนจะเป็นดินปลูกนะครับ แล้วก็มาถึงรูนะครับ ดินปลูกจะมาถึงรู แล้วก็ชั้นล่างนะครับชั้นของรูลงไปนะครับ จะเป็นอ่าขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวหมักนะครับ แช่น้ำล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นน้ำขังอยู่นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่พืชจะใช้รากลงไปเนี่ย พอนะครับ เชื่อว่าพอแล้วกันนะลุงกดเชื่อว่าพอ นะครับ ถ้าอ่าน่าจะเหมาะนะ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบเลยครับ ชอบลืมรดน้ำต้นไม้นะครับ ชอบลืมรดแปลงผักนะครับอันนี้ใช้ได้เลยนะ ลองมาดูกันว่าถ้ารดน้ำลงไปนะครับ มันจะเป็นอย่างที่ลุงกดคิดไหม นี่นะครับน้ำน้ำก็จะไหลออกมาที่รูนะครับ น้ำจะซึมออกมาที่รูมาไหลจะไหลออกมาที่รูนะครับ นี่เลย น้ำไหลปะน้ำน้ำไหลออกมาที่รู ครับข้างล่างจะเป็นธนาคารนะข้างล่างไปเก็บน้ำไว้ที่ที่ขุยมะพร้าวนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวแฉะนะครับ แล้วก็น้ำก็จะมีใช้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับ สิ่งที่ลองคิดไว้ที่ที่คิดไว้แล้วกันนะไม่ใช่ลองคิด